พระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะคะ วันนี้จะมาว่ากันในเรื่องของอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวที่เป็นองค์คณะนะคะ ซึ่งโดนบัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบห้า เนาะ มาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยจะต่างกับมาตรา ยี่สิบสี่ นะคะ มาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยว่ากันในเรื่องอำนาจของผู้พิพากษาคนหนึ่ง คนหนึ่งเลยนะไม่ว่าจะศาลชั้นไหนก็ตามนะคะ ส่วนมาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะมีอำนาจอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะ ถ้าเราเห็นถ้อยคำว่าผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะสิ่งแรกที่เราจะย้อนกลับไปถึงก็คือมาตรา สิบเจ็ด ใช่ไหมมาตรา สิบเจ็ด เนี่ยเป็นเรื่องของศาลแขวงนะคะ ซึ่งมาตรา สิบเจ็ด ก็บัญญัติว่าศาลแขวงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี และมีอำนาจทำการไต่สวน หรือมีคำสั่งใดๆ ซึ่งผู้พิพากษาคนเดียวมีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสี่ และมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อสอบออกในเรื่องศาลแขวงอย่าลืมมาตรา สิบเจ็ด นะคะ ที่จะตอบไปด้วยเนาะมาตรา สิบเจ็ด ประกอบกับมาตรา ยี่สิบห้า นะ ทีนี้เรามาต่อกันนะคะในเรื่องอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวอ่ะเป็นองค์คณะมีอะไรบ้างล่ะ อนุมาตราหนึ่งนะคะก็คือการไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องหรือคำขอที่ยื่นต่อศาลในคดีทั้งปวงเนาะส่วนอนุมาตราสองก็ไต่สวนและมีคำสั่งเกี่ยวกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยจะเห็นได้ว่าอนุมาตราหนึ่งกับอนุมาตราสองเนี่ยผู้พิพากษาประจำศาลเนี่ยสามารถทำได้นะคะมีอำนาจนะดูจากไหนก็ดูจากวรรคท้ายที่เขาบอกว่าผู้พิพากษาประจำศาลไม่มีอำนาจตามอนุมาตราสามอนุมาตราสี่หรืออนุมาตราห้านะอนุมาตราสามเนี่ยผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะมีอำนาจไต่สวนมูลฟ้องและมีคำสั่งในคดีอาญาไต่สวนมูลฟ้องจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อคดีที่ราษฎรเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลเองเนาะลองนึกไปซิว่าปวิอาญามาตราอะไรมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะคำสั่งในคดีอาญาดังกล่าวนั้นก็คือการประทับรับฟ้องไว้พิจารณา อนุมาตราสี่ก็คือในคดีแพ่งเนี่ยผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะเนี่ยสามารถพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งราคาทรัพย์สินพิพาทไม่เกิน สามแสน บาทนั่นก็คือ ทุนทรัพย์พิพาทอยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะคะทำไมการแยกทุนทรัพย์ได้เนี่ยถึงจะมีความสำคัญเพราะจะสามารถนำมาตอบวิชานี้ได้ด้วยเนาะส่วนอนุมาตราห้าก็คือคดีอาญาเนี่ยกฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างสูงไว้ไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่แต่ผู้พิพากษาคนเดียวเนี่ยจะไม่สามารถลงโทษจำคุกเกินหกเดือนหรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับได้นะคะเออพิพากษาคดีอาญาพิจารณาพิพากษาคดีอาญาโทษสามปี หกหมื่น อ่ะสามปี หกหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับลงโทษหกเดือน หนึ่งหมื่น สามปี หกหมื่น หกเดือน หนึ่งหมื่น เนาะเป็นสูตรไว้สามปี หกหมื่น หกเดือน หนึ่งหมื่น นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงเนาะเดี๋ยวข้อสอบออกแล้วมันจะงงได้ทีนี้ล่ะทีนี้ถ้าเกิดเอาเข้าแล้วในกรณีในกรณีคดีอาญายกตัวอย่างก่อนนะอ่ะผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะปั๊บ อ่ะคดีก็ไม่เกินแหละไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะก็มีอำนาจไต่สวนมูลฟ้อง เห็นว่าคดีมีมูลประทับรับฟ้องไว้พิจารณาได้นะแต่ ถ้าเกิดลงโทษเนี่ยไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะก็โซโร่ไปได้เลยนะคะโซโร่ไปได้เลยอืม แต่ว่ากรณีที่ กรณีที่ จะลงโทษ เกินหกเดือนหรือปรับ หนึ่งหมื่น บาทละอ่าละสิจะพิพากษาเกินอำนาจของตัวเองจะทำยังไงเดี๋ยวจะไปว่ากันในเรื่องของ เหตุจำเป็นอื่นที่ไม่อาจก้าวล่วงได้นะคะอยู่ในมาตราท้ายๆแล้วแหละยี่สิบเก้านะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะแถวๆนี้นะคะอ่ะ ทีนี้มาตรายี่สิบห้าจริงๆอ่ะมันมาออกข้อสอบได้เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องศึกษารายละเอียดแต่ละอนุมาตราเนาะในคำบรรยายนะคะ